ปัจจุบันนี้นะครับต้องยอมรับนะครับว่าการเสริมความงามนั้นมีบทบาทมากขึ้น แต่ทั้งนี้นะครับการผิดพลาดจากการทำศัลยกรรมหรือการเสริมความงามจนทำให้ต้องเสียโฉมที่ปรากฏเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องให้เห็นเช่นกัน มาถึงวันนี้ครับเริ่มมีการสักคิ้วแบบ3มิติ รวมไปถึง6มิติเข้าถึงผู้คนทุกช่วงวัยเพราะมีการให้บริการให้เห็นอย่างแพร่หลายเห็นได้ทั่วไป แต่ความผิดพลาดก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อมีหญิงสาวรายหนึ่งต้องเสียโฉมจากการสักคิ้ว ทีมงานของเรานะครับได้หยิบเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์และเตือนสติกันว่าก่อนจะตัดสินใจสักควรพิจารณาอะไรบ้างนั้นเพื่อไม่ให้สักสวยกลายเป็นสักเสียไปพิสูจน์เรื่องจริงเรื่องนี้กันครับ
สนับสนุนโดย AIS Air Asia Isuzu
ล่าสุดก็สิให้เบิ่งเด้ออย่าหัวขวนเด้อผู้ใดหัวขวนเครียดเด้อ แทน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  <laughs> เขาว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้าเป็นจั่งใดหมู่พวก เห็นแล้วเป็นแบบประทับใจบ่ว่า มันสวยมันแบบ มันดูเปลี่ยนแปลงมัน โอ๊ยอย่าเว้าเถาะส่ำนี้ล่ะอะ
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่หญิงสาวรายหนึ่งระบายความคับแค้นใจผ่านเฟซบุ๊กหลังเมื่อ2 ปีก่อนเธอตัดสินใจเลือกสักคิ้ว 6 มิติจากร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งในจังหวัดน่านทำให้คิ้วของเธอหนาและดำเข้มผิดธรรมชาติจนไม่กล้าออกไปพบปะผู้คน เมื่อคิ้วที่เปรียบเสมือนมงกุฎของใบหน้ากลายเป็นปมด้อยเพราะผิดธรรมชาติทำให้เธอขาดความมั่นใจในตัวเองทันทีที่ส่องกระจกการหาทางแก้ไขจึงเริ่มต้นขึ้น ขั้นตอนการสักแก้ที่คิ้วต้องใช้เข็มทิ่มแทงวาดเส้นบนใบหน้าใหม่ เธอบอกว่าต้องยอมเจ็บอีกครั้งเพื่อความสวยงามแต่การลบเพื่อแก้ไขลายเส้นที่ผิดเพี้ยนไปนั้นเจ็บตัวยิ่งกว่าการสักคิ้วรอบแรก
คิ้วนั้นก็กลายเป็นเหมือนเป็นร่องน้ำอะค่ะ เป็นหลุมๆอะค่ะ เป็นเหมือนร่องน้ำ คือมันกินเนื้อเข้าไปลึกมาก คือแสบมาก คือณตอนนั้นคือทำอะไรไม่ได้เลย ร้องไห้ คือรู้เลยว่าหน้าเนี่ยต้องเสียโฉมแน่ เพราะว่ามันกินลึกเข้าไป กินเนื้อลึกเข้าไปมาก แล้วคราวนี้ 1 สัปดาห์ต่อมามันก็เกิดการอักเสบเป็นหนอง ติดเชื้อ นั่นก็เลยต้องไปหาหมอรักษานะคะ ก็คือใช้เวลารักษาอยู่สักประมาณ3 เดือนกว่าแผลมันจะสนิทแห้งสนิท
สักคิ้วผิดคิดจนโตตายเน้อ นี่คืออุทาหรณ์ทำให้คุณเสียโสมได้เลยบ่แม่นว่าเฮ็ดแค่จมูก เฮ็ดคางแล้วพลาด เฮ็ดตาพลาดแล้วขี้ร้าย บ่แม่น หากคุณสักคิ้วพลาด คุณก็สิขี้ร้ายคือกัน
หญิงสาวคนนี้ยอมรับว่าการเลือกร้านสักคิ้วของเธอครั้งนั้นทำเพื่อหวังเสริมโงเห้งโดยไม่คิดว่าการเลือกสักคิ้วในร้านเสริมสวยจะกลายเป็นสวยประหารทำลายความมั่นใจของเธอไปจนหมดสิ้น
มันก็ไม่คุ้มที่เราแบบหน้าเราต้องเสียโฉม คือ 1 เราไปเจอผู้คนลำบากมาก 2 การทำงานของเราคือต้องใช้หน้าตาทำมาหากินด้วยเนาะ มันก็ลำบากมาก แล้ว 3 สุขภาพจิตเราเสียสุขภาพจิตถึงขั้นขนาดว่าเกือบฆ่าตัวตายเลย เพราะว่าส่องกระจกทีไรหน้าพัง แล้วก็ต้องออกไปเจอผู้คนต้องแต่งหน้าแต่งหน้าตลอดเลย คือไม่สามารถไปแบบว่าใช้ชีวิตปกติได้ยากมากอะค่ะ
เขาว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้า
เธอจึงตัดสินใจบอกเล่าบทเรียนราคาแพงจากการสักคิ้วผ่านเฟซบุ๊กเพื่อเตือนใจหญิงสาวที่อยากมีคิ้วสวยให้ศึกษาข้อมูลหรือตัดสินใจให้ดีเสียก่อนเพราะการสักคิ้วก็เหมือนการสักลวดลายลงบนผิวหนังที่ต้องติดตัวไปอีกแสนนาน
เป็นจั่งใดหมู่พวก
ขณะเดียวกันหลายคนในโลกโซเชียลได้ตั้งข้อสังเกตถึงมาตรฐานการสักเพื่อความสวยงามว่าวิชาชีพนี้อยู่ในการควบคุมของกระทรวงสาธารณสุขหรือไม่
ตามเจตนารมณ์ของผู้ร่างกฎหมายเมื่อปี 2525 บอกว่าการสักเนี่ยเป็นการเสริมสวยจริงแต่ไม่เข้าองค์ประกอบของการรักษา จึงไม่นับว่าการสักเป็นการประกอบวิชาชีพเวชกรรม ไม่เหมือนกับการทำตาสองชั้นซึ่งเป็นการรักษาลักษณะของตาที่อาจจะเล็กหรือว่ามองไม่ชัดทำเป็นตาสองชั้นอะไรพวกนั้นซึ่งอันนั้นเป็นการรักษาด้วยจึงเข้าสู่องค์ประกอบของการรักษาจึงเป็นการประกอบวิชาชีพเวชกรรม
นอกจากนี้นายแพทย์เกรียงอัศวรุ่งนิรันดร์ผู้ช่วยเลขาธิการแพทยสภายืนยันกับรายการพิสูจน์ความจริงว่าพรบวิชาชีพเวชกรรมปี 2525 ระบุว่าการสักผิวหนังไม่เข้าองค์ประกอบของการรักษาทางเวชกรรมแต่มีจุดมุ่งหมายเพื่อการเสริมความงามจึงไม่ถือเป็นการรักษาทางเวชกรรมหรือจำเป็นต้องทำด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
แต่สิ่งที่ให้ความสนใจน่าจะเน้นก็คือ2ข้อแรกก็คือเรื่อง สารที่เข้าสู่ร่างกาย ไม่ควรเป็นสารที่เป็นอันตรายหรือสารที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ ร่างกายโดยตรงอันที่2เรื่องการติดเชื้อ นะที่ต้องพึงระวังซึ่งจาก2ข้อนี้เนี่ยผมว่าอนาคตถ้าเกิดมีปัญหามากๆมันก็คง เข้าสู่กระบวนการของ การประกอบโรคศิลปะ
เมื่อการสักคิ้วไม่ถือเป็นการรักษาไม่จำเป็นต้องทำด้วยแพทย์แต่ไม่ได้หมายความว่าการสักคิ้วไม่ว่าจะกี่มิติจะไม่มีความเสี่ยงเพราะบทเรียนการทำสวยไร้มาตรฐานก็ทำลายความมั่นใจของผู้คนที่หวังจะมีรูปร่างหน้าตาดีมาแล้วนักต่อนัก ก่อนที่จะทำศัลยกรรมหรือเสริมความงามจึงควรปรึกษาแพทย์หรือศึกษาข้อมูลให้รอบด้านเสียก่อนเพื่อรับทราบข้อดีและข้อเสียรวมทั้งผลข้างเคียงจากการใช้ยาหรือการทำศัลยกรรมและสิ่งสำคัญที่สุดคือการเลือกทำกับผู้เชี่ยวชาญประกอบกับสถานที่ที่เหมาะสมและอุปกรณ์ที่สะอาดปลอดภัย ถือเป็นเกราะป้องกันความเสี่ยงที่จะหมดสวยได้ดีที่สุด
ผมขอย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับว่า ความสวยทางลัดเนี่ยมีความเสี่ยง ถ้าเลือกทำกับผู้ที่เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับ และผู้ที่ได้รับใบรับรองจากสถาบันที่น่าเชื่อถือได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่ยากแก่การแก้ไขครับ มาถึงช่วงรู้เล่ห์ทันภัย เพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้เท่าทันภัยสังคมและเล่ห์เหลี่ยมโจร เรายังอยู่กันที่ความสวยความงามนะครับกับผลิตภัณฑ์เร่งผิวขาวใสที่อ้างว่าสกัดมาจากอสุจิอวดสรรพคุณว่าทำให้ผิวขาวใสอ่อนวัย ที่กำลังมาแรงมีการซื้อขายอย่างโจ่งแจ้งในโลกโซเชียล ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับ ทางการแพทย์ให้การยอมรับหรือยืนยันในสรรพคุณตามที่กล่าวอ้างมาหรือไม่หากนำมาใช้อย่างต่อเนื่องจะมีผลดีหรือผลเสียต่อร่างกายอย่างไรเราไปติดตามเรื่องนี้จากคุณสันสนีมีชูสารครับ
ช่วงรู้เล่ห์ทันภัยกับดิฉันสันสนีมีชูสาร ช่วงปลายปีที่แล้วรู้เล่ห์ทันภัยเคยนำเสนอเรื่องราวของผงคลอรีนที่มีการวางจำหน่ายบนโลกออนไลน์โดยอวดอ้างว่าสามารถผสมน้ำอาบทำให้ผิวขาวในเวลาไม่ถึง 5 วัน ซึ่งถือเป็นอันตรายและอาจส่งผลให้เป็นมะเร็งผิวหนังได้ค่ะ ล่าสุดมีผลิตภัณฑ์เร่งขาวออกวางจำหน่ายบนโลกออนไลน์อีกแล้วค่ะ ครั้งนี้มาในรูปของโลชั่นและสบู่ที่อ้างว่าสกัดมาจากอสุจิ ใช้แล้วผิวขาวใสดูอ่อนวัย รู้เล่ห์ทันภัยจะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์ความจริงในห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ข้อความโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณของโลชั่นอสุจิที่ระบุว่าทาแล้วหน้าขาวกระจ่างใส คืนความอ่อนเยาว์ประหนึ่งได้กลับไปเป็นอสุจิอีกครั้ง ตอกย้ำว่าเป็นสูตรระเบิดผิวขาวที่มาทั้งในรูปแบบของโลชั่นและสบู่ก้อน อวดอ้างว่าเป็นสูตรพิเศษทำมาจากอสุจิปลาแซลมอน ลอกผิวให้ขาวแม้ใช้เพียงครั้งแรก ทั้งหมดมีจำหน่ายอย่างแพร่หลายบนโลกออนไลน์โดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย อวดอ้างสรรพคุณคับก้อน ในสนนราคา 50 บาท แถมยังโฆษณาชวนเชื่อด้วยการอ้างว่าผ่านการรับรองจากอย.เพิ่มความน่าเชื่อถือของสินค้ายิ่งขึ้น ทีมงานรู้เล่ห์ทันภัยเดินทางไปที่ห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน เพื่อให้รองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์ตรวจสอบสรรพคุณผลิตภัณฑ์สบู่อสุจิปลาแซลมอนว่าเป็นไปตามคำโฆษณาชวนเชื่อข้างกล่องหรือไม่
อสุจิปลาแซลมอนหรือโซเดียม DNA เนี่ยเขาจะไม่ใช้กับสบู่นะเขาจะใช้กับพวกครีมโลชั่นมันเป็น สารที่ทำให้ชะลอ ทำให้อ่อนวัยครับลดริ้วรอยเหี่ยวย่นอันนี้มีจริง
อืมลดริ้วรอย ค่ะ
นะครับมีการใช้จริงเขาเรียกศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกโซเดียม DNA นะครับมันก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้เซลล์ผิวหนังเนี่ยมันเชื่อมต่อ นะฮะรอยเหี่ยวย่นก็จะเต่งตึงขึ้นอันนี้มีจริงแต่ว่าใช้ในเครื่องสำอางขั้นสูงในพวกราคาแพงๆนะ
อืม ค่ะ แล้วก็ราคาแพงด้วย
ใช่ฮะ
ขั้นตอนการทดสอบเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสบู่ที่จำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไป ราคาก้อนละ 20 บาท กับสบู่ที่อ้างว่าทำมาจากอสุจิปลาแซลมอน ราคาก้อนละ 50 บาท เพื่อตรวจหาสารเคมี 3 ชนิด ที่เป็นอันตรายต่อผิวหนัง หากมีส่วนผสมมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นไฮโดรควิโนนหรือสารฟอกสี สารปรอท และไฮโปคลอไรต์หรือสารฟอกขาว
ไฮโดรควิโนนนะครับก็เป็นกลุ่มสารหนึ่งที่เราสงสัยว่าน่าจะมีในสบู่เพราะว่าเป็นสารฟอกขาว
ค่ะ
เพราะว่าสรรพคุณเขาโฆษณาว่าขาวทันทีขาวแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ทำปฏิกิริยาทางเคมีนะครับ ในการที่จะ ฟอร์มดึงไฮโดรควิโนนออกมาจากสบู่หลังจากนั้นก็มาวิเคราะห์โดยเครื่อง UV spectrometer นะครับซึ่งผลก็ ออกมาตามนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้ามีไฮโดรควิโนนนะครับ กลุ่มไฮโดรควิโนนมันจะ absorb ที่ประมาณ500กว่าตรงนี้มันจะขึ้น
ค่ะถ้ามีใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้ามีนะ ของสบู่อสุจิปลาแซลมอนนี่ไม่มี
ไม่มี
นะครับแล้วก็
จากการทดลอง 3 ขั้นตอนพบว่าสบู่ทั้ง2ชนิดที่นำมาแยกส่วนประกอบไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังหากใช้ไปนานๆแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นคือไม่เป็นไปตามคำโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเรื่องความขาวใสในพริบตาแต่อย่างใด และคุณภาพไม่ได้สูงตามราคาขาย
เพราะนั้นก็เป็นแค่โฆษณาชวนเชื่อแล้วก็ทำให้คนอยากใช้นะครับแล้วก็มีการใช้ทริคเรื่องผิวขาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแล้วก็ราคาก็แพง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เนื้อสบู่ถ้าเราเทียบดู โดยสมบัติทางกายภาพโดยตาเปล่าโดยการจับการดม ก็คือคุณภาพ ต่ำกว่าสบู่ในท้องตลาดด้วยซ้ำ
ไม่เพียงผลิตภัณฑ์ที่มาในรูปสบู่หรือโลชั่นอสุจิที่กำลังตีตลาดการขายในโลกออนไลน์และถูกพูดถึงกันอย่างโจ๋งครึ่มเท่านั้น การคงอยู่ของกลูตาไทโอนที่ถูกพ่อค้าแม่ค้าหัวใส นำมาขายอวดอ้างสรรพคุณเพิ่มความขาวใสจากภายในสู่ภายนอกทั้งที่อย.ยังไม่รับรองความปลอดภัยถูกนำมาพลิกแพลงแปรรูปให้ดูน่าสนใจ จากอดีตในรูปแคปซูลยาเม็ด ปัจจุบันพัฒนามาเป็นแบบผงใช้ชงดื่มเพิ่มสารเคมีบางอย่างเข้าไปหรือเป็นที่รู้จักกันในหมู่คนอยากขาวแต่ไม่กลัวผลข้างเคียงในชื่อกลูต้าเรืองแสงอ้างว่าสรรพคุณเกินจริงขาวใสขาวไวสปีดคูณ10หากดื่ม10เข็มผู้ใช้จะขาวยันลำไส้ ผลการทดลองพบว่าส่วนประกอบของน้ำตาลสูงเกินมาตรฐานผสมสารอีกชนิดที่การตรวจในห้องแลบพื้นฐานหาไม่เจอแต่สามารถสรุปเบื้องต้นได้ว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นกลูตาไทโอนปลอมหรืออาจเรียกได้ว่าเป็นวุ้นใส่สีดีๆนี่เอง
แต่เมื่อเราวิเคราะห์โดยใช้เครื่องมือ Nuclear Magnetic Resonance นะครับดูหมู่ฟังก์ชันของสารเคมีที่อยู่ในนั้นเนี่ยพบว่ามันเป็นสารคนละตัวกับกลูตาไทโอนจริงๆเลยนะฮะ
อืม
ที่เจอนี่ก็คือน้ำตาลธรรมดา
ค่ะ
นะก็เป็นกลุ่มของน้ำตาล ครับแล้วก็จะมีกลุ่มของสารอินทรีย์อื่นๆนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นสารเรืองแสง นะครับอาจจะเป็นพวกเจล หรือว่าสีผสมอาหารหรืออะไรพวกนี้นะครับนะฮะซึ่งก็กินได้ฮะ กินได้นะฮะแต่ว่า ในตัวน้ำตาลกินได้แต่ว่าตัวสารตัวเติมอื่นๆเนี่ย เราไม่รับรองนะซึ่งตัวนี้จะต้องวิเคราะห์ละเอียดลงไปลึกกว่านี้นะฮะว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับแต่โดยปกติถ้าเป็นสีหรือสารเรืองแสงก็เป็นสารสังเคราะห์ นะซึ่งไม่เหมาะกับสุขภาพเราอยู่แล้วเพราะเราต้องดื่มกินนะครับ ก็สรุปว่ากลูตาไทโอนที่เขาโฆษณาเนี่ยก็ไม่ใช่กลูตาไทโอนของแท้
อาจารย์วีรชัยยืนยันว่ากลูตาไทโอนทุกรูปแบบจำหน่ายในบ้านเราอย.ไม่รับรองเพราะเป็นยาที่ใช้รักษาโรคแต่ถูกนำมาใช้ผิดประเภทในรูปแบบของอาหารเสริมเพื่อหยุดการทำงานของเมลานินหรือเม็ดสีผิว และไม่ว่าจะเป็นยาเร่งขาวแบบใดผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าล้วนเป็นอันตรายตายผ่อนส่งทั้งสิ้น ย้ำคุณผู้ชมที่อยากขาวไวขาวสปีดแล้วหันไปใช้ผลิตภัณฑ์เร่งขาวเพื่อต้องการสวยทางลัดให้คำนึงถึงความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการรับประทานหรือการทาเพราะสุดท้ายแล้วผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนนะคะว่าจะส่งผลกระทบในระยะสั้นและระยะยาวและที่ผ่านมาก็เคยมีตัวอย่างให้เห็นถึงขั้นเสียโฉมมาแล้วหลายรายค่ะ แม้อย.จะยังไม่ออกมาฟันธงว่ามีผลิตภัณฑ์เร่งขาวตัวใดไม่ได้มาตรฐานบ้างแต่จากการทดลองครั้งนี้น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าถ้าอยากขาวไวอาจตายผ่อนส่งพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเพราะคุณต้องรู้กลโกงรู้ทันเล่โจรกับรู้เล่ทันภัย
คุณผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการให้ข้อมูลกับทีมงานรู้เล่ทันภัยหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่อยากจะแบ่งปันให้คนในสังคมได้รู้เท่าทันโจร ได้ที่ช่องทางต่างๆเหล่านี้ครับ ช่วงหน้าไปพิสูจน์ความเชื่อตรุษจีนปีวอกเปิดตำนานเจ้าพ่อเฮ่งเจียใครได้กราบไหว้บูชารับปีลิงเชื่อว่าเสริมดวงชะตาร่ำรวยเฮงเฮง